จะต้องซื้อให้ได้อะไม่คิดเลยว่าวินจะปาดหน้าการซื้อสิ่งนี้ไปแล้วอะ
<laughs> ซื้อไปเรียบร้อยแล้วฮะ
มันคือกิฟต์ยกโคนผมเธอ่จะผู้ชายผู้หญิงใช้ได้หมด
ใช ดีมาก ใช้ได้หมด
happy เลย
happy มากครับ
นะครับแล้วความพิเศษของเราวันนี้เนี่ยอย่าลืมนะเราแจกคูปอง หนึ่งพัน ล้านใบจ้ะลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และส่งฟรีขั้นต่ำศูนย์บาทช็อปได้ตั้งแต่เจ็ดมาแล้วยาวไปจนถึงพรุ่งนี้คือสิบแต่เราก็อยากรู้ว่าเอรูปหน้าจอวอลเปเปอร์เป็นใครนะเออเราอยากเห็นแต่เมื่อกี้
อืม <laughs>
ให้ดูแค่เค
เก๋ใช่จริงๆ
ปรากฏหันมาเป็นวอลเปเปอร์มูนะ
จริงๆจริงๆเราก็ช็อปแบบทั่วไปเลยครับเพราะว่าเราก็แบบดู
<laughs> เออ จ้ะ
TikTok อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วมันชอบมีของขึ้นมา
เออ ค่ะแล้วสินค้าเนี่ยบางทีเราก็ดูเราก็เพลินไงถูก
ใช่แล้วมัน ดึงดูดเนาะ ใช่ครับ
พี่ซื้ออะไรรู้ป่ะ
ซื้ออะไรฮะ
สติกเกอร์ติดตาสองชั้น
อ๋อเออ
ที่ติดมาวันนี้ก็คือ
มันมีทุกอย่างจริงๆนะ
ของใน TikTok Shop จ้ะมันเลิศกระเลิกมากนะกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเต็มที่เต็มเหนียวไปได้เลยนะครับเอาล่ะดังนั้นช่วงการเปย์ของเราทั้งทีนะครับ
ใช่มีทุกอย่างจริง อืม ครับ
สิบเอ็ด สิบเอ็ด อย่าลืมนะจ๊ะเราแจกคูปอง หนึ่งพัน ล้านใบ
อืม
ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่งฟรีขั้นต่ำศูนย์บาทช็อปได้เลยตั้งแต่เจ็ด
ครับ เลี้ยงได้นี่มีคนเลี้ยงมีคนเลี้ยง
กิ้งก่า
สิงโต
เธอเลี้ยงสิงโตในบ้านเหรอวิน
<laughs> มี
เสือ ฉันเลี้ยงเสือ
ปลา
หมูเด้ง
ใครเลี้ยง ฮะ จิงโจ้ ใครเลี้ยงนะใครเลี้ยงจิงโจ้
ใครเลี้ยงจิงโจ้ในบ้านคะ
ใครเลี้ยงจิงโจ้ เลี้ยงจิงโจ้เหรอฮะ
โทษนะเธออยู่ออสเตรเลียเธออยู่ออสเตรเลียเหรออยู่ออสเตรเลียเหรอเธอเลี้ยงจิงโจ้ในบ้านอ่ะ
ขอไปบ้านหน่อยฮะ ออสเตรเลียเลยใช่
ถ้าเธอเลี้ยงจิงโจ้
ยังไงฮะ
ปลาวาฬ
โอ้โห ปลาโลมา
ตะภาพฉันเลี้ยงตะภาพในบ่อหลังบ้านฉันไม่ต้องถาม
เต่า
ปลา
ไปแล้ว ซ้ำก็แพ้เลยดิ
ไส้เดือนไส้เดือนฉันเลี้ยงไส้เดือนฉันต้องการมูลปุ๋ยไส้เดือน
กิ้งก่า
ฉันพูดไปแล้วจ้ะกิ้งก่าฉันพูดแล้วจ้ะ
เอาพูดแล้วเหรอ
พูดแล้ว
ปลาจิ้งหรีด
จริง กูปี กูปีฉันทันป่ะกูปีฉันทันป่ะ ฉันพูดกูปรีเป็นตอนสุดท้ายแต่
กูปรี คืออะไรอะกูปรี
ไม่ทันเวลานะครับเวลามาหมดตรงอ่องพอดีดังนั้นข้อนี้เนี่ยน้องวินได้คะแนนไปจ้า ถือว่าทำได้ดี
ครับ
เมื่อกี้นี้บางอย่างที่พี่รู้สึกว่าวิน
ฮะ เออ
วินเลี้ยงเขาจริงๆหรอเช่น
<laughs>
สิงโต
สิงโตมีคนเลี้ยงเขาเลี้ยงเลี้ยงจิงโจ้
บ้านใครเลี้ยงจิงโจ้คะ
นี่ บ้านพี่เขาเลี้ยง
นี่บ้านพี่เขาเลี้ยงซึ่งพี่เขาบอกว่า เลี้ยงไปแล้วแต่ตอนนี้ทำเป็นกะเพราจิงโจ้โอ้ยสงสารน้องไม่เอาดีเอาล่ะผ่านไปหนึ่งข้อ
เออ โอเค
ต่อไป
ครับ
จงเลือกหมวดจ้ะผ่านไปแล้วสามจากห้าเรายังเหลืออีกสองหมวดเพราะหมวดแรกเรายกตัวอย่างไป
เอาเบอร์อะไรดีเอาเบอร์อะไรดี
เบอร์อะไรดี
เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองครับ
เบอร์สอง
โอ้เลยเหรอ
กีฬากลางแจ้ง
โอเค
หมวดที่สองคือกีฬากลางแจ้งและนี่คือ เก้าสิบ วินาทีของคุณทั้งสองคนเริ่มครับ
ตีกอล์ฟ
บาสเกตบอล
ฟุตบอล
ตะกร้อ
แอบฟังไว้เนี่ย เมื่อกี้ผมกำลังจะเอาเลย วอลเลย์บอล หาดทราย
ว่ายน้ำ
ตีแบด
ตีแบดตีในร่มเถอะ
ตีหน้าบ้าน
อ๋อตีหน้าบ้านจ้ะตีแบดหน้าบ้านจ้ะถ้าเธอตีแบดหน้าบ้านฉันขอเป็น
ตีหน้าบ้าน
ปิงปองหน้าบ้าน
เปตอง
เปตอง เทนนิสเทนนิส
โห อะไร ไปแล้ว ฮะสกี
สกีก็ได้เหรอ สกีเหรอฉันอะไรอ่ะ พุ่งแหลนพุ่งแหลน
เวกบอร์ด
ยิงธนูยิงธนู
ฮะ จักรยาน
แกไม่มีใครช่วยฉันเลยอ่ะ เรือใบเรือใบเรือใบ
ฮะ วิ่งวิ่งแข่งวิ่งแข่ง
วิ่งแข่งวิ่งแข่ง หมดเวลาหมดที่ใคร
ทัน ทันนี่ไง เออ
หมายความว่าหมดเวลา ที่ฉันเหรอ แป๊บนึงนะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวอันนี้พูดจากใจเลยนะ
เออ
ฉันแพ้เขาเหรอ ใช่เหรอ อ่ะวินชนะไปอีกข้อหนึ่งจ้า และหมวดสุดท้ายเพื่อความสนุกสนานเพราะยังไงวินก็ชนะเกมนี้อยู่แล้ว
ครับ
เลือกหมวดจ้ะสุดท้ายแล้วจ้ะ
อะไรดี
ผ่านไป
ไปแล้วไงข้ามไปแล้ว
สาม ห้า สอง
เก้า
เก้า หมวดที่เก้าคือ ฟิตเนส อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับฟิตเนส และนี่คือเก้าสิบนาทีของคุณทั้งสองคนถ้าพร้อมแล้ว
อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับฟิตเนส อ่า
เริ่มครับ
weight training
เทรนเนอร์
ดัมเบล
ลู่วิ่งอ่า
จักรยาน
ผ้าเช็ดหน้าเออ
รองเท้าวิ่ง
ชุดวอร์มเออ
ถุงมือ
เออขายาวเออ
เสื้อกล้าม
เสื้อยืดมีแขนเออ
hoodie
เวโปรตีนเออ
แก้วเว
คนชงเวโปรตีนเออ
คนขายเวโปรตีน
พนักงานคุมเครื่องอ่า
เซลล์ขายลู่วิ่ง
อ่า
มันไปเรื่อยนะเนี่ยนะ
ซาวน่าอ่า
ผ้าเช็ดตัว
สบู่อ่า
แชมพู
น้ำประปาอ่า ทุกคนจ๋าอันนี้เป็นมติเอกฉันท์นะจ๊ะ ดับเธอไม่มีสิทธิ์ประท้วง ฉันพูดตอนเวลายังไม่หมดเขาไม่ได้พูด เนี่ย ขอชนะบ้างได้ไหมเพราะถึงฉันชนะวินก็เป็นสองต่อหนึ่งอยู่ดี ยังไงวินก็ชนะเกมนี้อยู่ดีถึงแม้ข้อนี้ฉันชนะไปแต่เกมนี้วินชนะจ้า
เย้
วิน
ครับ
พี่พูดตรง กาวตาสองชั้นฉันไม่วางด้วย และคุณตอบว่า
ฉันวางของครับ อุ้ย
ฉันวางของ
เออ
มั่นใจไหมครับ ทางนี้เขาเลือกที่จะเชื่อตัวเองว่าเป็นราวตากผ้านะครับ
ยังเราตากผ้าอีกเหรอ
ใช่
โอเคอ่ะ
ด้านหลังอะไร ฉันวางของเพราะภาพหรือเพราะวินเพราะวิน และคำตอบที่ถูกต้องฉันวางของถูกหรือไม่ลุ้นกันนะครับ
ครับ
ฉันวางของเป็นคำตอบที่
เอ๊
ก็พยายามบอกแล้วว่าให้เปลี่ยนให้เปลี่ยน
หึ
ถูกต้อ
เอ้
ง
ย
ทำไมอ่ะ ทำไมถึงรู้ วินแกแอบมองโพยฉันปะเนี่ย
ไม่ได้มองไม่ได้มอง
ทำไมถึงรู้ว่าเป็นชั้นวางของพี่ออกงงมากเพราะมันคือราวตากผ้าชัดๆสิ่งที่วินว่ามันคือราวตากผ้าที่มีล้อเลื่อนได้
เออเออ
เป็นราวตากผ้าที่มีล้อเลื่อนได
มีร้อเลื่อนด้วย
ใช่แล้วตากเป็น feel สองชั้นใช่
<laughs> เออ
ทำไมถึงออกมาเป็นชั้นวางของได้
เพราะว่าจริงๆเนี่ยคือผมมาคิดเป็นลึกมากกว่านั้นคิดว่าภาพมันจะมี depth อะไรมากกว่านั้นไงแต่ดูจาก
อ่า
ดูจากโจทย์ข้อเมื่อกี้แล้วเนี่ย
อ่าฮะ
ก็น่าจะเป็นแบบว่าปีกเดียว
โอเค
ก็เลยแบบว่าพอรู้ว่ามีขานิดนึง
ก็ถือว่าเลิศ
ได้อยู่
อ่ะปรบมือให้วินค่ะ ตอนนี้สามข้อ ไม่รู้ว่าฉันใบ้ดีหรือวินเขาตอบเก่ง แต่วินก็ตอบถูกไปทั้งสามข้อ เราจะเล่นกันอีกสองข้อนะครับ ข้อต่อไป
ครับ
ขนาดใหญ่
อืม
รู้เลยไหมอันนี้ รู้เลยไหม ลองดูไง
น่าจะเป็นลูกชิ้น เออก็ครับ
ลูกชิ้น ใช่ลูกชิ้นไหม
ใช่ไหม ใช่
แล้วไม่ใช่ลูกชิ้นธรรมดา ลูกชิ้นปลาภูเก็ตจ้ะ
<laughs> ระบุด้วย
เพราะว่ามันเป็นทรงกลมที่เด้งดึงได้ ว่าต่อดีกว่า
โอเค
นะครับ มีเส้นเล็กๆอยู่ตรงขอบ สี่ขีดรอบเส้นวงกลมบนล่างซ้ายขวาหืม
อ๋อ
แกวินวาดแบบ expert ถูกต้อง
เออ
สี่ขีดรอบเส้นวงกลมบนล่างซ้ายขวา แล้วมันจะ แล้วมันจะไม่ใช่ยังไง มันจะไม่ใช่ยังไง
อ้าวบนล่างซ้ายขวา
เพราะเขาบอกว่าบนล่างซ้ายขวา มีขีดรอบเส้นวงกลมแล้วมันไม่ถูกตรงไหน
ได้
เข้าใจไหมครับ ถูกไหมครับ ว่าต่อ และมีเส้นตามแต่ส่วนรวมทั้งหมด
ว่า
สิบสอง เส้นด้านใน
โอ้จบเลย
อย่าพึ่งเขายังไม่ได้วาดเลย วาดต่อก่อนวาดต่อก่อน
อ่าว่าต่อด้านใน
และเส้นตามแต่ส่วนรวมมีทั้งหมด สิบสอง เส้น สาบานซีว่าโจทย์นี้ไม่ได้ใช้ Google Translate แปลมานะ เป็นภาษาที่งงมาก ตรงวงกลมใหญ่จะมีวงกลมเล็กๆที่มีเส้นสองเส้นความยาวต่างกันแยกออกมา
ปึ๊บ
เออ อ่า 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 อันนี้ อันนี้พูดจากใจเลยนะ พูดจากใจเลยนะว่าวาดเก่งมาก เพราะถามฉัน ฉันก็ตอบได้ตั้งแต่แวบแรกเลย
ว่า
แมลงเต่าทองจ้ะ ใช่ไหมวิน นี่คือแมลงเต่าทองหรือเปล่าลูก
น่าจะเป็นโมเดลแมลงเต่าทองที่เอาไว้
โมเดลแมลงเต่าทอง
ที่เอาไว้ตกแต่งในบ้าน
ขอบคุณที่วินช่วยพี่แต่ไม่ต้องก็ได้ และวินคิดว่ามันคือของแต่งบ้านอะไรครับ
นาฬิกา
ทำไมถึงตอบว่านาฬิกา
โอ้โห
มันเหมือนเหรอ ทีมงานทีมงานถึงขั้นโอ้โห ไม่รู้เลยเหรอไงพี่อ๋อง
เออ
ใช่นาฬิกาไหม บางคนน่ะเขาตะโกนนาฬิกาตั้งแต่ยังไม่เห็นวินวาดเลยใช่นาฬิกาไหมครับ ด้านหลังนาฬิกาไหม นาฬิกา มั่นใจไหมครับวิน
มั่นใจครับ
ถามนิดเดียวถามนิดเดียวเลย สี่อันนี้คืออะไร เนี่ยที่วาดออกมา
อันนี้อันนี้มันเป็นเชือกที่เอาไว้ยึดตัวนาฬิกา
อ่า
ใช่แบบ
มีเหตุผล มีเหตุผล
ต้องแขวนไงต้องแขวน
เป็น feel ว่ามีเหตุผล เอาไว้ยึดนาฬิกาที่แขวนนาฬิกาที่เป็นกลมๆสี่ขีดออกมานี้
ใช่
ไม่จำเป็นเลย และคำตอบที่ถูกต้องนาฬิกา ถูกหรือไม่ นาฬิกาเป็นคำตอบที่ แป๊บนึงนะ พวกเธอไม่เจ็บมือกันหรอ พวกเธอทำซาวอึกกระตึกโคมให้ฉันน่ะ เป็นคำตอบที่
ถูกเถอะ
ถูกต้อง ลด
เย้
วิน
ครับ
สี่คำแล้ววินยังถูกหมดเลยอ่ะมันเป็นไปได้หรอทุกคน เพราะทำไมเพราะวินเก่ง ต่อ
โอเค ข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้าย
โอเคครับ
ถ้าอันนี้เป็นคะแนนเป็นเป็นโจทย์จากทางบ้านเลยนะ
โอ้
เป็นข้อมูลเพิ่มเติมจากทีมงานหลังบ้านเรา ถ้าวินตอบครบห้าข้อได้เต็มห้าคะแนน วินจะได้รับ ของรางวัลพิเศษครับ
ก็คือกิฟยกคนผมพอแล้วพอแล้วเนาะ
ก็คือได้กิฟกิฟยกโคนผมไป ว่าบาทมันใช้ดีใช่ไหม
ใช้ดีมาก
เดี๋ยวพี่ต้องไปซื้อบ้างนะเพราะว่าโคนผมล้มตลอดเลยอะแกต้องบีบบีบยกโคน
เออ
และข้อห้านะครับวิน จง วาดรูปทรงกลวยที่ขยายฐานด้านล่างออก
ที่ขยาย ปึ๊บ
และวาดเส้นขนานกับฐานด้านล่างเพิ่มความหนา นั่นหนาแล้วเหรอพ่อ โอเค
อ่ะหนาเท่านี้ก่อน
วาดเส้นแนวตั้งออกมาจากปากของรูปทรงกลวยด้านบนหลายๆเส้น โอ้ยง่ายเราดิ
อ๋อ นี่หรอ
เออ แต่ละเส้นจะมีวงกลมอยู่ตรงกลางและรอบๆวงกลมนั้นมีวงรีหลายๆวงอยู่ล้อมรอบ
อ๋อโอเค
อ่า อ่า วิน
ครับ
พี่พูดตรงนะ
ว้าว
สิ่งที่คุณคิดอาจจะไม่ได้เป็นอย่างสิ่งที่คุณเห็นก็ได้ เออ
เฮ้ย
คุณอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ว่ามันเป็นสิ่งนี้
จริงเหรอ ไม่น่าพลาด
ไหนลองทวนนะ ลองทวน ลองทวน ลองทวน
ครับ
วาดรูปทรงกรวยที่ขยายฐานด้านล่างออก
อ่ะ
วาดเส้นขนานกับฐานด้านล่างเพิ่มความหนา วาดเส้นแนวตั้งออกมาจากปากของรูปทรงกรวยด้านบนหลายๆเส้น แต่ละเส้นจะมีวงกลมอยู่ตรงกลางและรอบๆวงกลมมีวงรีหลายวงล้อมรอบอยู่ อ่า ซึ่งสิ่งที่วินวาดออกมา คือ โทษนะตากล้องยังไม่หยุดวาดอีกหรอ ตากล้องหยุดวาดได้แล้วจ้ะ และสิ่งที่วินวาดออกมาคือหนึ่ง สอง สามครับ อ่า ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ฮะ
สิ่งที่วินวาดออกมานั้น คือ ไดร์เป่าผมครับ ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
ขอโทษครับ ไม่ใช่ไดร์เป่าผม แต่คือ
แจกันดอกไม้
แจกันดอกไม้ คุณมั่นใจแค่ไหนครับ
มั่นใจครับ
มันเหมือนแจกันดอกไม้เหรอทุกคน โอ้ พี่พี่ด้านนั้นตอบแบบใส่อารมณ์เลยอ่ะ เหมือ
เออ
น เป็น feel ว่าอ๋องอ๋องดูยังไงอ่ะทำไมถึงไม่เหมือนอ่ะเออ
ผมไม่เชื่อ
วินมั่นใจคำตอบแจกันดอกไม้ไหมครับ
มั่นใจครับ
และ
อืม
แจกันดอกไม้เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง Oh my god ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าวินทำถูกทั้งหมด ห้าคำ ห้าคะแนน ถามวินตรงๆ รู้สึกยังไงบ้างกับเกมนี้ที่เกิดขึ้น
ยากนะเอาจริงๆยากนะ
อะไรนะ ยากเหรอ
ยาก
จริงปะเนี่ย
ใช่คือถ้าเกิดว่าเราแบบวาดเก่งอ่ะเราจะคิดไปไกลมากกว่านั้นไง
อ่า แต่สิ่งที่วินทำออกมาวินวาดเก่งนะครับ
รู้ครับ
ก็มั่นใจในตัวเอง ผิดไหม ไม่ผิด เพราะว่าเรา feel มั่นใจอยู่แล้ว
<laughs> มั่นใจไว้ก่อน
แต่ก็มีเพลี่ยงพล้ำบางข้อ ที่อาจจะหลงทางเป็น feel ว่าผ้าม่านอ่า เป็น feel ราวตากผ้าอ่า
เออ
หรือเป็น feel เตียงสองชั้น แต่วินก็เกือบหลับแต่กลับมาได้ เพราะตอบว่าเป็นชั้นวางของแล้ว
อืม
มันได้เลยอ่ะ วินได้ห้าคำห้าคะแนนวินรู้สึกไงบ้างครับ
อยากได้เกมที่ยากกว่านี้ครับ
ทีมงานฟังไว้นะจ๊ะ เมื่อเลือดนักสู้มันเข้าร่างปือป่า
เออ
มันอยากได้เกมที่ยากกว่านี้ เอ
แน่นอน
อ ดังนั้นวินทำได้ดีขนาดนี้นะครับ วินจะต้องได้รับของรางวัลเป็นเครื่องแบบปลอบใจแบบดีใจอ่ะ ตื่นเต้นปะ
อะไรอ่ะอะไร
ของรางวัลของเราก็คือ ไม่มีค่ะ แค่พูดให้ฟังเฉยๆว่าให้มาดูตื่นเต้น
อ้าว
แต่ทีมงานเขาบอกว่า
ครับ
ไม่ว่าวินจะชนะหรือแพ้
ครับ
อยากให้วินได้
อ่ะ
ร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้ของเรา
แล้วเราเรียกมาทำไมอ่ะทั้งหมดนี้เราเรียกมาทำไมนะ
ก็ทีมงานบอกว่าเอออยากให้มันมีแบบนี้ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้อยากให้วินได้เล่นกิจกรรมนี้ของเรา
โอเค อ่า ได้ครับ
ซึ่งถ้าวินแพ้ก็จะถือว่ากิจกรรมนี้คือบทลงโทษ แต่ถ้าเกิดวินชนะกิจกรรมนี้จะกลายเป็นของขวัญ นึกออกไหม
เมื่อกี้เอาจริงทำไมนะเนี่ย
เราจอยอยู่แล้ว
จอยอยู่แล้วโอเค
วินมันคือเรื่องของศาสตร์และศิลป์
โอเค
มันคือเรื่องของศาสตร์และศิลป์
โอเค
สิ่งที่วินต้องทำนะครับ การลงโทษหรือของรางวัลครั้งนี้คือ
ครับ
คนหนึ่งเป็นปาก คนหนึ่งเป็นเสียง วินต้องเลือกว่าจะให้วินให้วินเป็นปากหรือเสียง ให้วินเป็นเสียง
ผมเป็นเสียง
พี่อ่องจะเป็นปากให้
โอเค
พร้อมไหมจ๊ะ
ได้ครับ
วินต้องดูปากพี่อ่องเราต้องพูดออกมาว่าพี่อ่องพูดว่าอะไร
อ๋อโอเค
พี่สัญญาว่าพี่จะไม่พูดอะไรที่ลามก <laughs>
<laughs> ได้โปรด
แน่นอนอยู่แล้ว พี่จะไม่ยอมให้น้องพี่ต้องแปดเปื้อน
โอเค
พร้อมนะอะลองดูลองดูครับลองดู
ครับฮะ
ฮะ
<laughs>
เอายัง
เอาเลยสวัสดีครับ
อ่าคืออย่างนี้ คนหนึงเป็นปาก คนหนึงเป็นเสียงคือนะ
เออ
พี่เริ่มพูดปุ๊บวินต้องพูดเลย
อ๋อต้องพร้อมกันเลย
ให้มันเป็น feel เหมือน lip sync
อ่าโอเค
แต่แค่เราไม่รู้ว่า พูดอะไร
พูดอะไรโอเคเดี๋ยวยากนะ
อ่า ลองดูนะลองดูนะ
ฮะ
ทำไมเธอถึงสลับโจทย์ช็อปได้เลยนะครับ เจ็ดถึงสิบเอ็ด พยก็คือวันนี้พรุ่งนี้ยังได้อีก สอง วันของเรานั่นเองนะจ๊ะ และตอนนี้เนี่ยน้องวินก็กำลังจะเดินไปที่ stage ใหญ่ของเรานะครับ บอกเลยว่าลดปังอลังการเวอร์มาก ๆ เลยนะครับ อย่าลืมแฮชแท็กของเราด้วยนะครับ TikTok Shop สิบเอ็ด สิบเอ็ด Day ทู ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ TikTok Shop สิบเอ็ด สิบเอ็ด Day ทู รีบเลยนะครับ เดี๋ยวจะได้เข้าไปดู moment กันนั่นเองจ้า
มาช็อปที่นี่ ส่งฟรีที่นี่ ของถูก trendy ไลฟ์เด็ดที่นี่ ช็อปที่ TikTok Shop มีคูปองหนึ่งพันล้านใบโปรสิบเอ็ดสิบเอ็ดลดสูงสุดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ช็อปที่ TikTok Shop มีคูปองหนึ่งพันล้านใบโปรสิบเอ็ดสิบเอ็ดลดลดลดที่ TikTok Shop ช็อปที่ TikTok Shop มีคูปองหนึ่งพันล้านใบโปรสิบเอ็ดสิบเอ็ดลดสูงสุดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ช็อปที่ TikTok Shop มีคูปองหนึ่งพันล้านใบโปรสิบเอ็ดสิบเอ็ดลดลดลดที่ TikTok Shop มาช็อปที่นี่ ส่งฟรีที่นี่ ของถูก trendy ไลฟ์เด็ดที่นี่
เอาล่ะขอเสียงให้กับวินเมธวิน
TikTok Shop มีคูปองหนึ่งพันล้าน
แจกคูปองกันไปอย่างมากมายนะครับตอนนี้บอกเลยว่าเยอะแล้วล้นทะลักจริงๆเมื่อกี้ใครได้คูปองไปบ้างจ๊ะ
ครับ
เยอะแยะไปหมดเลยจริงๆครับวินครับวันนี้มาร่วมสนุกกันมาไลฟ์กันใจกลางกรุงเทพแบบนี้รู้สึกไงกันบ้างกับการได้มาเจอกับแฟนๆแบบนี้ครับ
ครับ ดีใจมากครับก็โอ้ไม่ได้เจอแฟนๆแบบนี้นานมากครับก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาหากันนะครับผมก็อย่าลืม TikTok Shop สิบเอ็ด สิบเอ็ด ด้วยนะครับผมรีบเข้าไปช็อปกันเยอะๆเลยนะครับ
ใช่แล้วนะครับแล้วก็น้องวินเนี่ยมีโค้ดมาแจกด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใครก็ตามที่ดูไลฟ์กันอยู่นั่นเองโค้ดคืออะไรจ๊ะ
ครับ โค้ดคือ TikTok Shop สิบเอ็ด สิบเอ็ด x win นะครับผม
ใช่แล้วนะครับย้ำอีกทีนึงนะ TikTok Shop สิบเอ็ด สิบเอ็ด x win นั่นเองนะครับวันนี้มาเจอกันแบบนี้หายคิดถึงไหมจ๊ะ ยังแต่หล่อไหมหล่อ รักไหม ถ้าเกิดจะซื้อของต้องซื้อที่ love มากนะจ๊ะอ้าวสุดท้ายจ๋าวินฝากอะไรนิดนึงครับ
ครับ ได้เลยครับก็ฝาก TikTok Shop ด้วยนะครับผม สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับเขาลดใหญ่มากจริงๆนะครับผมก็ใครที่เรียกว่ายังไม่ได้ช้อปปิ้งรีบเข้าไปช็อปหารับรองว่ามีทุกอย่างแน่นอนเลยนะครับผมแล้วก็มีโอกาสเดี๋ยวไว้เจอกันอีกนะครับ
โอเคแล้วผลงานของตัวเองนะครับมีอะไรให้ติดตามกันบ้าง
ครับผมก็จะมี Enigma สองนะครับที่กำลังถ่ายทำอยู่นะครับผมแล้วก็มี Scarlet Heart Thailand ด้วยนะครับที่จะเริ่มถ่ายทำปีหน้าครับยังไงก็ฝากด้วยครับ
โอเคนะครับวันนี้สนุกสนานมากๆหวังว่าจะถูกใจกันนะครับเดี๋ยวส่งวินไปพักผ่อนขอเสียงดังๆครั้งกับวินเมธวิ
ขอบคุณครับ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 พี่หวังขอบคุณครับ
น ขอบคุณครับวินครับขอบคุณครับวินครับสนุกมากๆเลยนะครับ